เจอหลังหนึ่ง โอเค เจอหลังพอดีเลย เอาของมา เอาของมาแจกโยม มีใครอยู่ไหม
พระอาจารย์มาแจกของค่ะ
อย่างตอนนี้เราเข้ามาบ้านหลังนี้ครับหลังหนึ่ง ครับ มีใครอยู่ไหมโยม เอาของมาแจกครับ เอาของมาแจก
สวัสดีค่ะ พระอาจารย์มาจากวัดป่าทุ่งทองมาแจกค่ะ
อ่า
รับเหรอคะ
อยู่กี่คนเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ข้าวเราดูมาเรา
อยู่กี่คนเหรอ
ใส่ไม่รู้จ้ะโคตรดูเลย
ไม่ไม่เป็นไรโยม โยมรับแทนก็ได้ เอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย
ထားလိုက်လေသူသူလည်းကွင်းနေဒီမှာထား
เออ
မလာ จ้ะ จ้ะ
เออ เอามาให้โยมได้เลย
လာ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 
<coughs> อืม
我从အောက်ဒီ
ครับ
မှာจ้ะ
ทำอะไรกันเหรอเนี่ย
พี่ยันจ้ะ
ได้รับจ้างกันไหม
ลันจ้าจ้ะ
โอ้
รับรับขนม
อ่านะครับอ้าวอ้าวอ้าว ครับไข่ข้าว พอดีผ่านมาเห็นพอดีเลย เออเอาผักนะผัก ผักให้เขา อ่าผักให้เขา อ่า ผักป๋อง ส้มเสื้อผ้าเออเสื้อผ้า
ผ้ามาปะ
อ่านี่เครื่องครัวให้อยู่กี่คนสองคนใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
เอาสองกล่อง สองกล่อง อ่า ครับ อ่าเสื้อผ้า เสื้อผ้าเสื้อผ้ามีอีกไหมอ่ะเอามาอีกก็ได้อยู่ ถุงสองถุงมาเถอะครับจะได้เบารถ <laughs> จะได้เบารถครับ อ๋ออยู่สองคนเหรอ
จ้าจ้า
อ๋อแล้วช่วงนี้เป็นไงช่วงโควิดเป็นไงบ้าง
ว่าแล้วเดี๋ยว
ดีไหมช่วงโควิดทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ อ่า พูดไทยได้นิดหน่อยใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ พอดีเอาของมาแจกแจกญาติโยมนะครับแจกตามบ้าน เออเอาเอาของพวกนี้มาแจกให้
จ้าจ้า
นะนะครับ
มาเขาก็มาละลายจ้า
ครับเดี๋ยวรอเสื้อผ้าอีกสัก
จ้า
ชุดสองชุดเนาะ นะครับ
ไม่พูดตีอะไรไป
อ่า เดี๋ยวรอรอเสื้อผ้าอีกสักสองชุด
ไม่พูดตีเลย
ชุดสองคน
ได้แต่พี่
สองคน
ไม่เนี่ยเธอไปอะไรมาพูดไม่รู้
เนี่ยจากสวนเลยนะเนี่ย
จ้าจ้า
อ่าครับโอ้นี้ทำได้อีกหลายเวลาอยู่ได้ต่อต่ออยู่ได้อีกหลายวันเลยเนาะนะครับ ประหยัดไปเยอะเก็บตังค์ไว้เยอะๆนะครับอ่า
ปีเลยกูดิไม่กูตีปีละไหม
เอาจริง
ปีละมันมาตัวไอ้ปีอยู่มาปีโก อ๋อมี
อะไรเหรอ
กู
โอ้
กินไป
มังคุด
จ้า
โอ
อ้าว้
จะให้ถวายพระอาจารย์
ชงชงมันมี เออใช่เนี่ย
อ่าฮะ
โอ
อ่ะกัน
อ๋อขอขอบคุณมาก
้
จ้า
ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย
จ้า จ้าจ้า
อ๋อปลูกเองเหรอ
จ้าจ้าอันนี้ปลูก
โอ้ดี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 
เดี๋ยวพี่นพพี่นพเอาเอาเอาถุงอันนี้ออกที
เออเออได้
ถุงถุงเครื่องเครื่องอันเนี้ย ถุงเครื่องครัวอ่าถุงเครื่องครัว
อ๋อ อืม อันนี้จะได้ประหยัดอีกเยอะนะโยมเนาะ
จ้าจ้า
เราจะไม่ต้องไปซื้อเนาะได้ประหยัดตังค์เราได้อีกนะครับตังค์เราได้อีกเยอะนะครับ
จ้าจ้า
อ่าโอ้ขอบคุณมากมากเลยอุตส่าห์มังคุดให้อีกถวายอีก
ขอบคุณนะคร
อั่ามีความสุขนะ
บขอบคุณ
จ้าจ้าขอบคุณมากเลยนะจ้า
ครับครับผมครับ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 อ่ะไปครับ เก็บนะ
จ้าจ้า
<laughs> อ่าโอเคครับ <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ได้ให้ญาติโยมครับอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับ ครับหลังหนึ่ง ที่ ที่เราผ่านหลายรอบแต่ไม่ได้ให้สักทีนะครับ เออ
ที่แล้วมาไม่ไม่อยู่
ครับตอนนี้เราก็ได้ให้นะครับอ่ะ คราวนี้เราก็ ไปกันต่อนะโยมก็ไปที่อื่นกันต่อครับไปครับเอ่อทริปนี้ก็ มีความสุขมากๆครับขอจำเริญพรครับ ไปครับ